ที่อะไรวะ
มา
มันมีกาชามาใหม่ให้รักมันเป็นกาชาครบรอบเป็นกาชาพันปีครั้งที่สิบสอง
อืมโอ้เมื่อกี้เขามองเขามองเป็น
ของเกมนี้
แปด
แปดแปดพัน
แปดล้านเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค
ที่ที่ไหนได้คือพันกับเพชรใช่
เป็นกาชาพันปีนะฮะ ซึ่งนิวหวังก็จะได้ลง ลงไงนะปุยปุปุยามะ
แล้วที่รักคิดว่ามันจะออกป่ะ
กับคีระนะฮะ น่าจะออกนะ
แล้วตัวละครนี้มันหายากวะ
มันเป็นตัวละครใหม่แน่นอนว่าหายากแน่นอนบี
อืม
มาสุ่มเลยบี จัดไป
หนึ่งครั้งใช่ปะ
พ่อมึงอะ
เห็นป่ะทุกคน นิวแม่งชอบด่าพ่อมึงตลอดเลย เกลือนะครับ
อิโนเอะไม่มานะรอบนี้ไม่เป็นไร อย่างที่สอง น่าจะมานะ นี่ ต้องมาละ อือหือกูร้องไห้แป๊บ กระชานี่เจ็บว่ะ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
มาบี อย่างที่สาม
มาหรือเปล่า ก็ยังไม่มาค่ะที่รักทำไงดี
มันออกยากว่ะ
นี่ไหนเรา
เอาเรื่องว่ะ
เราต้องกดแบบ กดแล้วก็ กดแล้วก็
กดแล้วก็ออกเกม
อ่ะตานี้ที่รักว่าไงจะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า
มาดิ มาดิ
<laughs> มา
มาดิมาดิมาดิ
มาดีนี่คือเค็มใช่ปะ
เอาเกมเลยเนี่ยมาดิมาดิ
เออเค็มเลยอ่ะ รอบสุดท้ายนะคะทุกคนใช่ปะ
ตอนนี้การันตีห้าดาวหนึ่งตัวครับ
อ่ามาหนึ่งตัวนะ
นิวขอ น่าจะได้ตัวละครที่ไม่ไม่ใช่ที่นิวคาดคาดหวังนะ
ซ้ำ เขาว่าน่าจะซ้ำเลยมีเห็นปะ no
หากโจมตีเมื่อไหร่จะ โอ้โห เอสปาด้านะ จบเลยปุยามากูไม่มาจบเลย จบเลย
บายบายนะคะ
นี่ก็ bye bye อย่างเดียวเลยโอ้
หมายถึงบายบาย
คลิปคงไม่ทำจะ bye bye อีก มาเรามาดูตัวละคร skill แต่ตัวตัวเดียวนะ ปุยามะนี่มันยังบอกเลยว่าแม่งตัวเป็นตัวละครที่แบบว่า ถ้าในกระชายน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งนะ ถ้ามันนับในด้านของตัวละครที่มันตีระยะตีมันใกล้ไปนะอันนี้นะครับ ถือว่าแต่แต่แต่ก็กว้างนะโอเคมาดูกัน มา skill หนึ่งเป็นการพุ่งนะถือว่าพุ่งได้ไกลมาก skill สองเป็นการปาดระยะซึ่งค่อนข้างที่จะไกลนะ skill สามเป็นการตีรอบจอครับ ดูว่าอือหือโอเคแล้วก็ปุยามะมีความสามารถพิเศษก็คือการกันสถานะติดไฟได้ด้วยนี่อ่ะ ulti แล้ว นี่ ulti ulti โอเค โอ้นี่โคตรเท่อ่า มาดูรอบนึงอีกรอบอีกรอบอีกรอบ ถือว่าเท่มาก โอเค เราไปดูตัวละครต่อไปดีกว่าอ่าคือเจ้า นี่เลย ไม่ใช่อะไรวะ โชจิโร่นะฮะ
วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดกันแล้วนะคะทุกคน มีใครไปลอยกระทงกันบ้างคะ
พระฮาลาวีนนะ อ่า
แต่ที่ลพบุรีคือฝนตกมาก
โอเคสำหรับตัวละครตัวนี้ฮะเป็นตัวละครโชจิโร่ฮะ skill หนึ่งเป็นการปล่อยสายฟ้าไประยะเป็นระยะแบบไกลๆนะซึ่งไกลมากแต่ว่าไม่ได้ปล่อยด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะฮะ skill สองเป็นการปล่อยสายฟ้าเหมือนกันแต่เป็นการปล่อยแบบระยะวงถือว่าไม่กว้างนะเป็นวงกลม skill สามครับปล่อยรอบจอผม ulti ครับ นี่ พอกด ulti แล้วเจ้าโชจิโร่นะครับผมจะมีความสามารถก็คือจะมีสายฟ้ารอบตัวนั่นเอง คล้ายๆปู่ยามะร่างพันปีของกาชาที่แล้วเนาะ นี่ โอเค ต่อไปก็ตัวท้ายครับผมคีระครับ เจ้าคีระเลย นี่ คีระเป็นตัวหนึ่งที่นิวบอกแล้วว่าเก่งนะแต่ว่าตีธรรมดาค่อนข้างจะช้าแต่ว่าตีแรงมากนะ มาดูความสามารถของมันดีกว่า เรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ นี่สวยงามมาก อืม นี่ครับนี่คือการตีธรรมดาครับ ดูครับ อืมเป็นไง วงกว้างมาก อู้ skill สองอู้แหลกเลย skill สอง skill สองเป็นการรวบแล้วก็ปัดออกไปนั่นเอง skill สามครับ รอบจอครับผมสวยงาม คีระก็จะมี passive ก็คือตีแล้วติดสถานะเหมือนว่าเป็นเอาครับ เชื่อหมดเวลาก่อน เป็นคำสาปนะผมปุยามะก็มีนะเป็นเหมือนว่าจะเป็นสถานะติดไฟนะฮะแล้วก็เจ้าตัวโชจิโร่ก็จะเป็น โชจิโร่นะฮะก็จะเป็นนั่นจะเป็นอะไรนะ อะไรวะ น่าเป็นฐานะติดสายฟ้านี่ นะโดนติดกะ นี่ สวยงาม นี่ โอ้โหเป็นไงตีขจัดตัวเลยอือหือ อีกรอบหนึ่งมา เงาะ ซึ่งนิวก็อยากได้คีราเหมือนกันเพราะคีราแม่งดูที่แม่กระชานี้ เอ้ยสวยงาม โอเค เอาว่าเดี๋ยวนิวขอไปเก็บเพชรมาเพิ่มก่อนนะวันนี้นิวอยากได้มากไม่ไหวแล้วกระชานี้ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เขาไม่คิดไม่จำเหลืออีกสามครั้งดีเขาขอกดมั้งต้องมาแล้วต้องมาแล้วอย่าข้ามดิ
ไม่ได้ข้ามแค่ตะโกนเมื่อกี้มัน
เฮ้ยลุงลุงลุงโอ้โหลุงพ่องเออบีจะกดข้ามเลยข้ามเลี้ยงหนาวะมากินริ้วพ่องตายข้ามเองเฮ้ยนี่มาทำไมแต่ลุงอยู่วะมามาตอนนี้ลุงเบียร์ตายไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุ้นอยู่ลุ้นอยู่วันนี้ไม่ใช่วันของกูเฮ้ย เอาวะมาเลยเออเออกูเกลือครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> กูเออเลยเออมาตอนนี้ปูขอสักตัวได้ไหมวะมามาการันตีแล้วบิ่มต้องกดมาเถอะไม่นะกระชานี้มันเกลือเหลือเกินเห็นเร็วใส่ปูพ่องตายพ่องเจไม่ออกเลยเศร้าว่ะกระชานี้โอเคแต่ผลผลสรุปกระชานี้คือแบบว่านี่ลีดออกมันยากมากนะถือว่ายากกว่าที่ผ่านมาอีกแล้วเนี่ยคอยมาเตอร์มาจากไหนค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะฮะนี่ <laughs> เจ็บมาก <laughs> โอ้เจ็บจริงโอเคร้องไห้ <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิวด้วยนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของนิวนะก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนี่ครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคนไปละเศร้าไอ้เหี้ยไม่เกมดีเกิน <laughs> สงสัยให้ตัวละครมาเยอะแล้ว